สวัสดีครับลุงเนสนะครับผมและตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่เกม Garena Free Fire นั่นเองนะครับผมก็สลับ part นี้นะครับอย่างที่บอกไปเมื่อคลิปเมื่อเช้านี้นั่นเองนะครับผมที่ผมลงไปเมื่อเช้าก็ผมบอกไว้ว่าผมจะมาล่าปักธงทรงพลังให้ท่านผู้ชมดูนั่นเองนะครับผมก็ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปเมื่อเช้านะครับผมคลิปเมื่อเช้าที่ผมลงไปก็จะเป็นการสุ่มนี่ครับ คอลเลกชันผู้พิทักษ์รัตติกาลนั่นเองนะครับผมซึ่งให้เกิดการใช้เพชรนะครับผมเพื่อล่าปักธงทรงพลังนั่นเองนะครับผมก็สำหรับกิจกรรมปักธงทรงพลังนะครับนี่เดี๋ยวผมจะพาไปดู ก็คือเราจำเป็นต้องใช้เพชรนะครับผมนี่ เนี่ยผมต้องใช้อีก หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยแปดสิบ เพชรเพื่อติดร้อยอันดับแรกของเซิร์ฟนั่นเองนะครับผมก็เมื่อเช้าผมใช้ไป สองพันสี่ร้อย เพชรนะครับผมเอาเกมเด้งอีกแล้วโอเคครับกลับมาใหม่ครับท่านผู้ชมเมื่อกี้ต้องขออภัยด้วยนะครับผมเกมเด้งก็เมื่อเช้านะครับผมใช้ไป สองพันสี่ร้อย เพชรนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ที่มันเพิ่มมา สิบ เพชรนะครับผมเป็น สองพันสี่ร้อยสิบ เพชรเนี่ยผมไป ซื้อนะครับผมโทเค็นกลางอัพเวลปืนมานะครับผมซึ่งผมแค่ลองใช้ดูว่าเออใช้เพชรอัพปืนอ่ะ กิจกรรมปักธงทรงพลังจะนับหรือเปล่านะครับผมสรุปแล้วมันนับนะครับผมแล้วก็เออสำหรับน้องๆคนไหนที่คอมเมนต์มาในคลิปเมื่อเช้านะครับผมว่าอยากให้พี่นะครับผมอยากให้ลุงเนสมา live stream นะครับผมแจกของขวัญแจกบัตรเปลี่ยนชื่อให้ เอฟ ซี นะครับผมซึ่งผมบอกตรงนี้ก่อนเลยนะครับผมว่า ไอ ดี นี้ผมไม่สามารถทำได้นะครับผมเพราะว่าเพชรตรงนี้นะครับผมได้มาจาก creator ทั้งนั้นเลยนะครับก็ถ้าเกิดว่าผมแจกให้คนดูเนี่ยมันจะผิดกฎนะครับผมแต่แต่นะครับผมคนดู น้องๆ เอฟ ซี ไม่ต้องกังวลผมมีอีกหนึ่ง ไอ ดี ยังไงฝากกดติดตาม กด กระดิ่งไว้เลยนะครับผมถ้าเกิดว่าผมอีกหนึ่ง ไอ ดี ผมจะเอาท่าปักธงทรงพลังนะครับผมเดี๋ยวผมอาจจะเติมแล้วเดี๋ยวอาจจะมา live stream ทำเหมือนที่ เอฟ ซี บอกนั่นเองนะครับผมก็ รอติดตามแล้วกันนะครับผมว่าผมจะเอาปักธงทรงพลังใน ไอ ดี นั้นหรือเปล่านะครับผมเพราะว่า ไอ ดี นั้นมันมีปักธงอยู่แล้วนะครับผมเป็นปักธงโจรสลัดปักธงเก่าเนาะโอเคแต่ว่า คลิปนี้เรามาดู ไอ ดี นี้กันก่อนนะครับผมซึ่งผมจะ อัพเลเวลปืนนะครับผม นี่ปืนที่ผมยังไม่ได้อัพเวลเจ็ดนะครับมีสองปืนก็คืออ่ามีสอง skin ก็คือ skin พาราเฟลกับ เอ็ม พี ไฟว์ นั่นเองนะครับผมก็ตอนนี้เป็นเวลาเกือบเกือบ สามทุ่มแล้วนะครับผมก็ ตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าผมอัพเนี่ยปึ้ง เห็นไหมอัพเวลห้า เมื่อกี้ผมใช้ไปสองร้อยเอ้ยสองพันสิบเพชรใช่ไหม อ่าเป็นเวลห้าใช่ไหมคุณดูอ่าเดี๋ยวผมลองดูนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บตรงนี้มันก็จะเพิ่มเป็นเห็นไหม สองพันสี่ร้อยสิบ เพชรแล้วนะครับผมต้องใช้อีกหมื่นหนึ่ง หมื่นเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ เพชรนะครับผมเพื่อติดอันดับร้อยอันดับแรกนั่นเองนะครับผมก็ มาเดี๋ยวผมใส่สุดเลยแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวคลิปมันจะยาว เออเมื่อกี้อะไรอ่าอันนี้ ปึ้งเดียวเลยแล้วกันนะครับผมคนดูเวลเจ็ดไป เออยังไงเราก็ได้ใช้นะครับผมปืนเนี่ย ผมเลยอัพนะครับผม อัพไปเลยดีกว่านะครับผมอ่านี่ผมได้มาแล้วนะครับผมสำหรับท่าทางอ่าปืน เอ็ม พี ไฟว์ นะครับผมเวลเจ็ดนั่นเองนะครับผมก็ตอนนี้ผมใช้ไปแล้วประมาณเท่าไหร่ อ่า หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยสิบ เพชรนะครับผมก็ผมต้องใช้อีกพันกว่าเพชรเพื่อติดอันดับนะคนดู เพื่อติดอันดับนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำให้ผมเนี่ยติดอันดับร้อยอันดับแรกก่อนนะครับผมโดยการอัพอีกหนึ่งปืนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามารอเวลากันนะครับใกล้ๆเที่ยงคืนแล้วเดี๋ยวเรามาอัดคลิปต่อกันในเวลานั้นนะครับ ก็มาดูดีกว่า แต่ว่ามันมีปืนเวลแปดที่ผมไม่อัพด้วยนะคนดูโอเค ก็ เดี๋ยวผมขออัพปืนนี้เลยแล้วกันนะครับ อัพเต็ม max เลยนะครับผมคนดู เออ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ โทเค็นนะครับผมพาราเฟลเวลเจ็ดนะฮะ นี่แหละที่ผมบอกไปเมื่อเช้านะครับผมว่าผมมีวิธีการ ใช้เพชรนะครับผมก็นี่แหละเอามาอัพปืนนะครับผมเอาเพชรตรงนี้มาอัพปืนนะครับ อ่า โอเคเวลเจ็ดนะครับแล้วก็ได้ท่า เวลเจ็ดพาราเฟลมาแล้วนั่นเองนะครับผมตอนนี้ผมใช้ไป กี่เพชรแล้วนะเดี๋ยวลองไปดูในกิจกรรม ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมคุณดูโอเคยินดีด้วยตอนนี้คุณอยู่ใน ร้อยอันดับแรกแล้วนะครับผมตอนนี้ผมติดอยู่ที่สี่สิบเจ็ดนะครับผมคุณดูณเวลาใกล้ๆประมาณสามทุ่มนะคุณดูตอนนี้สองทุ่มสี่สิบห้านะครับผมผมติดอยู่ใน อ่า ห้าสิบอันดับแรกด้วยซ้ำไปนะครับผมก็เดี๋ยวใกล้ๆอ่าใกล้ๆเขาเรียกอะไรใกล้ๆเที่ยงคืนนะครับเดี๋ยวผมจะมาดูอีกทีนึงว่า อันดับผมเนี่ยจะล่วงไปอยู่ที่อันดับเท่าไหร่นะครับผมมันต้องล่วงอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวมันจะต้องอ่ามีการ ใช้เพชรกันอีกแน่นอนนะครับผมในสองอ่าชั่วโมงสุดท้ายนะครับผมเออ แล้วก็ยิ่งใกล้ๆเที่ยงคืนเนี่ยมีคนใช้เพชรกันเยอะแน่นอนนะครับผมแต่ว่าผมจะหยุดไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวจะมาอัดต่อให้น้องๆดูนั่นเองนะครับผมก็ อย่างที่บอกไปนะครับผมผมไม่สามารถแจกไอเทมให้กับน้องๆ เอฟ ซี ได้นะครับผม ไอ ดี นี้ไม่สามารถทำได้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวรออีกหนึ่ง ไอ ดี นะครับถ้าเกิดว่าผมเติมเงินเดี๋ยวผมจะมาไลฟ์สดนะครับผมเดี๋ยวแจกให้น้องๆแล้วกันนะครับผมเพื่อ เพื่อเป็นการตอบแทนนะครับผมยังไงฝากกดติดตามกด อ่ากระดิ่งคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมไลค์ไลค์แชร์แชร์เยอะๆนะครับผมถ้าไลค์เยอะนะครับผมไลค์เยอะแชร์เยอะเดี๋ยวผมเติมอีกหนึ่ง ไอ ดี เดี๋ยวมาแจกบัตรเปลี่ยนชื่อกันเลยเออเอางี้ดีกว่าผมขอสักร้อยไลค์ได้ไหมคลิปนี้ แล้วเดี๋ยวเจอกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะลงทุนเติมเลยนะครับผมลงทุนเติมอีกหนึ่ง ไอ ดี แล้วก็มา สุ่มท่านี้ให้น้องๆแบบ live stream นั่นเองนะครับผมโอเคยังไงฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมมาอัดต่อนะครับผมใกล้ๆเที่ยงคืนเนาะเดี๋ยวเจอกันโอเคครับทุกคนหลังจากที่เรารอเวลานะครับผมก็อีกประมาณสิบหกนาทีนะครับผมก็จะเที่ยงคืนแล้วนะครับผมแล้วก็หลังจากที่ตอนประมาณสามทุ่มนะครับผมผมอยู่อันดับที่ สี่สิบเจ็ดนะครับผมหลังจากที่ผมอัพปืนไปสองกระบอกนะครับผมก็ผมติดอยู่ที่อันดับสี่สิบเจ็ดนะตอนประมาณสามทุ่มนะครับผมแล้วก็ตอนนี้นะครับผมหลุดโผ หนึ่งร้อยอันดับแรกไปแล้วนะครับผมแล้วก็ต้องจ่ายเพชรเพิ่มอีกด้วยนะครับผมอีกห้าร้อยกว่าเพชรนะครับผมเพื่อที่จะกลับไปติดร้อยอันดับแรกนั่นเองนะครับผมก็ ตอนนี้ผมคิดไว้แล้วนะครับผมผมว่าจะทำอะไรนะครับผมก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับผมท่านผู้ชมก็ อย่าลืมไลค์แชร์กันเยอะๆนะครับผมก็ เพชรที่ผมจะใช้นะครับผมก็คือการปลดล็อกนะครับนี่ ปลดล็อกในส่วนของ อ่า Booyah Pass นะครับผมก็เก้าร้อยนะครับผมเราซื้อเลยแล้วกันนะครับ อ่า เพื่อที่จะกลับไปติดนะครับผม ร้อยอันดับแรกเหมือนเดิมนะครับผม อ่าแล้วก็รับของก่อนนะครับเป็นชุดผู้หญิงนะครับเป็น Booyah Pass ชุดผู้หญิงเนาะ แล้วก็อันนี้คืออะไรเปิดเลยแล้วกัน เลือกเลือกไปเลยแล้วกันนะครับผมก็ตอนนี้ผมกลับไปติดแล้วหรือยังเอ่ยเดี๋ยวผมไปดูก่อนนะครับ อ่าตอนนี้ผมติดอยู่ที่เก้าสิบแปดนะครับผมแล้วก็อาจจะต้อง อืมใช้เพชรอีกนะครับผมเพื่อ ติดอยู่ที่สักประมาณอยู่ที่ เจ็ดถึงแปดสิบ นะผมว่าน่าจะโอเคกว่านะครับผมก็ ผมจะซื้อเป็นอันนี้เลยแล้วกันนะครับ บวกสิบบวกสิบ อ่าซื้อให้มันได้ชุดผู้ชายไปเลยดีกว่าไหมคุณดู ซื้อไปเลยดีกว่าไหม ดีกว่าไหม เอาไงดีปลดล็อกอันนี้ดีกว่าไหมคุณดู อ่ะผมปลดล็อก ให้มันได้อ้าวนี่หนึ่งพันยี่สิบเพชรนะครับผมผมปลดล็อกเลย นะฮะปึ้งเรียบร้อยนะครับผม ชุดผู้ชายผมก็ได้มาแล้วนะครับผมคือง่ายๆเลยนะครับผม Booyah Pass อันนี้นะครับผมก็ใช้เงินซื้อไปเลยนะครับผมประมาณนี้นะครับผมโอเคครับทุกคนหลังจากที่ผมซื้อ Booyah Pass เสร็จนะครับผมผมก็ขยับไปอยู่ที่เก้าสิบหกนะครับผมแล้วก็ตอนนี้เหลือเวลาอีกแค่ อ่าสิบสามนาทีนะครับผมตอนนี้ผมอยู่อันดับที่เก้าสิบเจ็ดนะครับผมก็เดี๋ยวจะ อืม ตอนนี้เหลือเวลาอีกนะครับผม สุ่มอะไรดีวะคนดู ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมท่านผู้ชม ฝากไลค์ไลค์แชร์แชร์กันเยอะๆนะครับผม มีอะไรอีกไหมตอนนี้ ไม่มีนะครับผมก็ ผมจะซื้อเป็นอันนี้ดีกว่านะคนดู อืม อ่าอะไรดีวะ เดี๋ยวนะไอเทม โทเค็นกลางดีไหมคนดู เนี่ยเอาผมลองซื้อดูนะครับ เก้าสิบ เก้าสิบเก้านะครับผมแล้วก็เข้าไปดูที่ อัพปืนนะครับ อ่าตอนนี้ผมมีอยู่ร้อยเก้า ร้อยเก้าโทเค็นนะครับผมแต่ว่าผมเก็บไว้ก่อนนะครับผมซื้อเก็บไว้เฉยๆนะครับผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับผมก็เดี๋ยวไปดูกันอีกทีนะครับก็ตอนนี้ผมติดอยู่ที่ เก้าสิบสองนะครับเก้าสิบสอง เดี๋ยวผมซื้ออีกนะครับ ซื้ออีกสัก สองสาม ครั้งนะครับ เพื่อให้ติดอยู่ที่ เจ็ดถึงแปดสิบ นะครับผมอันดับประมาณนี้นะครับผมผมว่าน่าจะปลอดภัยแล้วนะครับผมก็แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมอ่ะผมซื้อก่อน แล้วก็ไปอีกนะครับอ่าไปอีกนะครับเออ สามครั้งตอนนี้ผมอยู่อันดับที่เท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมยังไงก็อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับผมถ้าเกิดว่าคลิปนี้นะครับผมถึงหนึ่งร้อยไลค์นะครับผมผมอาจจะไปเติมอีกหนึ่งตัวนะครับผมเพื่อมา live stream แจก อ่าไอเทมให้น้องๆนั่นเองนะครับผมก็สำหรับ ไอ ดี นี้ผมไม่สามารถแจกให้ได้นะครับผมเพราะว่าเป็นเพชรจาก creator นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมทำแล้วก็ถ้าไปแจกเนี่ยมันจะผิดกฎนะครับผมโอเคตอนนี้ผมขยับมาอยู่ที่เจ็ดสิบห้านะครับผมโดยใช้เพชรไปทั้งสิ้นแล้วนะครับผมหนึ่งอ่า สามหมื่นหนึ่งพันเก้าสิบ เพชรนั่นเองนะครับผมก็เหลือเวลาอีกประมาณ สิบเอ็ด นาทีนะครับผมประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามารอรุ้นกันอีกทีนึงดีกว่านะครับผมว่าใกล้ๆจะเที่ยงคืนเนี่ยผมอยู่อันดับที่เท่าไหร่นั่นเองนะครับโอเคทุกคนครับตอนนี้เหลือเวลาอีกสามนาทีเท่านั้นนะครับผมด้านบนซ้ายตรงนี้นะครับผมก็ตอนนี้ผมตกไปอยู่ที่อันดับเก้าสิบแปดแล้วนะคุณดูตื่นเต้นมากนะครับผมก็ เดี๋ยวผมว่าทางที่ดีนะครับผมผมว่าผมต้อง ซื้ออีกนะครับผมเพื่อนะครับผมกันไว้ก่อนนะครับ ซื้ออีก กันไว้ก่อน ซื้อเป็นบัตรเป็นชื่อเก็บไว้ด้วยดีกว่านะครับ อ่ะผมใช้อีก หนึ่งพันห้าร้อย นะครับผมแล้วก็ตอนนี้ผมขยับไปอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย เหลือเวลาอีกแค่เท่าไหร่นะ อุ้ยไม่ได้แล้วคุณดู ผมต้องเร่งแล้วนะครับผมผมต้องเร่งแล้ว ไม่ได้แล้วนะครับตอนนี้ผมต้องเร่งนะโทเค็นนี้เก็บไว้ดีกว่า ง่ายๆเลยชัวร์ๆนะครับผม ไปเท่าไหร่แล้วนะครับผมตอนนี้อันดับผมติดอยู่ที่อันดับเท่าไหร่เหลือเวลาอีกสองนาที ตอนนี้ผมขึ้นมาอยู่ที่อันดับเจ็ดสิบนะครับผมคุณดู เจ็ดสิบแล้วนะครับอ่าขยับมาที่เจ็ดสิบนะคุณดู ใช้ไป สามหมื่นสี่พัน เพชรนะครับผมตอนนี้โอ้โห ราคายังคงแรงนะผมว่าก็คือแบบยังติดอยู่ที่ สามหมื่น เพชรนะทุกคนทุกวันเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูอ่าของวันไหนดีนะของเมื่อวานแล้วกันเนี่ยแป๊บเดียวผมล่วงไปที่เจ็ดสิบเอ็ดละนะครับของเมื่อวานนะครับผมอันดับที่ร้อยนี่จะจบอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพัน นะครับผมแล้วก็วันนี้ผมว่าไม่ต่ำกว่า สามหมื่นสองพัน สามหมื่นสามพัน แน่นอนนะครับผมสำหรับอันอันดับที่ร้อยนะครับผมแล้วก็ตอนนี้เหลือเวลาอีกแค่ไม่กี่นาทีแล้วนะครับผมกูดู ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมคลิปนี้หนึ่งร้อยไลค์นะครับผมผมจะมาแจกนะครับผมมาอ่าเอาอีก ไอ ดี หนึ่งนะครับผมมาสุ่มชิงธงนะครับผมแล้วก็มาแจกของรางวัลโดย live stream นั่นเองนะครับผมยังไงก็ฝากกิจกรรมนี้ด้วยนะครับผมน้องๆคนไหนที่อยากได้ อ่าบัตรเป็นชื่อนะครับผมก็รอติดตามกันเลยแล้วกันนะครับโอเค เหลืออีกหนึ่งนาทีนะครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่อันดับเจ็ดสิบแปดนะครับผมมาดู อันดับเจ็ดสิบแปดนะครับ อันดับเจ็ดสิบเก้า ล่วงลงไปทีละนิดทีละนิดทีละนิดนะครับผมผมว่าติดอยู่ที่เจ็ดแปดสิบเนี่ย ผมว่ามีโอกาสหลุดร้อยอันดับแรกเนี่ยยากอยู่นะคนดูโอ้โห ไปที่แปดสิบแล้วอ่ะคนดู แปดสิบแล้วว่ะคนดูหลุดผมหลุดไหม หลุดแปดสิบไหม หลุดไหมครับ ผมว่าไม่น่าจะปลอดภัยได้หรือยัง ผมว่าน่าจะปลอดภัยแล้วนะตรงนี้นะครับผมเพราะว่ามันจบอยู่ที่ สามหมื่น กว่าทุกวันเลยนะครับ สามหมื่น ต้นๆนะคนดู เอาผมตกไปที่ แปดสิบเอ็ดนะครับผม แปดสิบเอ็ดว่ะคนดู มากไปกว่านี้ไหม ผมว่าไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละคนดู มันเริ่มไม่ใช่ละ มันเริ่มไม่ใช่แล้วคนดู ไม่ใช่แล้วคนดู มันไม่ใช่แล้วคนดู จบกิจกรรมยัง จบยัง โอเค จบไปแล้วจบไปแล้วคุณดู ผมติดไหม เรียบร้อยครับ ผมติดอยู่ที่แปดสิบสองนะครับผม แปดสิบสองนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมออกไปรีเกมสักครู่เดียวนะครับผมคุณดูโอเคมาครับผมคุณดูตอนนี้ผมก็รีเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จบกิจกรรมไปแล้วนะครับผมของเมื่อวันที่สองนะครับซึ่งผม ติดอยู่ที่แปดสิบสองนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวนะ ธงมันจะอยู่ตรงไหนนะคุณดู ธงอยู่ไหนครับ เอ้า แล้วคือผมติดอันดับแต่ทำไมผมไม่ได้ธงอ่ะคุณดู ผมติดอันดับนะ วันที่สอง นี่ ติดอันดับแล้วผมต้องรับตรงไหน เดี๋ยวนะ กิจกรรมในการเข้าร่วมเอ้ยกติกาในการเข้าร่วมกิจกรรมนะครับผมหนึ่ง อันที่ห้าเลยแล้วกันนะครับ หลังจากจบกิจกรรมในแต่ละวันหากผู้เข้าร่วมกิจกรรมมีอัตราการใช้เพชรสูงสุดร้อยอันดับแรก อ่าอันดับยอดการใช้เพชรแต่ละวันของรางวัลจะถูกส่งไปยังกล่องจดหมาย อ่า ภายในเกมของผู้เข้าร่วม กิจกรรมที่ชนะร้อยอันดับแรกและ ยอดใช้จ่าย ใน ในวันดังกล่าวจะถูกรีเซ็ต อ๋อ แล้วอยู่ในกล่องจดหมายคือ ก็นี่กล่องจดหมายผมนะครับผมผมยังไม่ได้เลยนะคนดู คือมันดีเลย์หรอหรือว่ายังไงวะคนดูอ้าว ก็ผมติดอันดับอะครับแล้วทำไม คือตอนนี้ผมยังไม่ได้ธงนะคนดู เออ แล้วเที่ยงคืนกว่าแล้วด้วยนะครับผม โอเคเดี๋ยวรออีกสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับผมท่านผู้ชมโอเคครับทุกคนก็หลังจากที่ผม รีเกมดูทั้งคืนนะครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลาเจ็ดโมงนะคนดู คือผมดูผมรีเกมดูทั้งคืนเลยนะครับผมแล้วก็ พอประมาณตีเท่าไหร่วะประมาณตอนสี่โมงเช้าหรือว่าตอนตีสี่นะครับผมหัวรุ่ง ก็มี นี่ครับกล่องจดหมายมาแล้วนะครับผมแล้วก็ อัดอีกทีนึงก็ตอนนี้แหละครับตอนเจ็ดโมงเช้านะครับผมในที่สุดก็ได้มาแล้วนะครับผมก็ดูโอ้โหกว่าจะได้ นี่ครับมาแล้วฮะ ปักธงทรงพลังนะครับผมเมื่อคืนผมจบไปที่ สามหมื่นสี่พัน นะครับ สี่พัน กว่านะครับ สามหมื่นสี่พัน กว่า และวันนี้ผมคาดว่าก็น่าจะอยู่ราวๆนี้นะครับผม อ๋อนี่คนดู ไม่ใช่ สามหมื่นสี่พัน นะครับผม สามหมื่นห้าพันสองร้อยยี่สิบ นะครับผมผมติดอยู่ที่อันดับ อ่า หกสิบเจ็ดนะครับผมเพราะว่า ใกล้ๆเที่ยงคืนนะครับผมผมมีการซื้อของอีกนะครับผมซื้อไอเทมอีกนะครับผมเมื่อคืนก็ จบไปที่ สามหมื่นห้าพันสองร้อยยี่สิบ นะครับผมก็ คืนนี้พอดีว่ามันมีสองกิจกรรมมาใหม่ด้วยนะครับผมแล้วก็คาดว่าน่าจะหมดเยอะด้วยนะครับคนอาจจะสุ่ม อ่ากิจกรรมนี้แล้วก็สุ่มกิจกรรมนี้นะครับ แล้วก็อาจจะเอาเพชรไปทำอะไรอีกนะครับผมผมว่าวันนี้มันแน่นะครับผมแล้วก็น่าจะหมดเยอะ ไปกว่าเมื่อคืนอีกนะครับผมตอนนี้ไป นี่ครับ ไป เก้าพันหกร้อย แล้วนะครับผมผมว่าคืนนี้น่าจะจบอยู่ที่ สี่หมื่น แน่ๆนะครับผมผมคาดไว้นะครับโอเคก็ คลิปนี้นะครับผมหนึ่งร้อยไลค์นะครับเดี๋ยวผมจะมา เอาอีกหนึ่งรหัสนะครับผมมา stream นะครับผมแล้วก็ อาจจะเอามาทำอะไรเล่นกับ เอฟ ซี นะครับผมอาจจะมาประมูลธงด้วยนะครับผมยังไงรอติดตามนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ก็นี่ครับ ได้ธงมาแล้วนะครับผมปักธงทรงพลัง นะฮะ ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผม